ผมคนดี
ริวอ่ะ
คนดี
พี่ติ๊กอ่ะ
คนดี
ทำไมต้องขำก่อนทำไมต้องขำก่อนคนดี
ตอนนี้เปิ้ลวุ่นมากเลย
หมาป่าเขาพูดมา
แต่ผมรู้แล้วใครเป็นหมาป่า ผมส่องถูกคนด้วย
ไป
อีเหี้ยอ้วน
ไม่ต้องกลัวแป๊บนึงนะถ้าแม่งโผล่มาแล้วมีสิทธิ์อาจเป็นซ้ำอีกคนหนึ่งนะ
ไม่แต่ผมว่าพี่อาร์ไม่ใช่
กูพยายามพูดได้น้อยที่สุดมึงฆ่ากูไม่ได้หรอกหมาป่าบอก
นี่ฆ่ากูไม่ได้อีกแล้วผมอ่ะไม่ใช่ ผมเป็นฆาตกร
เดิน
ไปเบาๆอ๋อหยุดเถอะอานนท์กูคือองคุลิมาน สวัสดีครับ
อยู่กับพวกเราสี่แยกซอยเจ็ด วันนี้ครับก็มีสมาชิกใหม่มานะครับนั่นก็คือพ่อของเกม พ่อเดี๋ยวครับเอาของเกม
ไอเกมแต่ผมใหม่
แต่ผมใหม่
บ้า แซวนี้เขิน
หายไปนานเลยเนี่ยไม่เจอตั้ง20 กว่าปี
จำ
จำที่คนตัดอยู่นี่
เรามาเล่นเกม werewolf เกมนี้คือเราเห็นมานานละเห็นหลายช่องเขาเล่นแล้ว
ของคนอื่นเขามีชื่อเป็นชื่ออื่นเดี๋ยวเราตั้งของเราว่า
เขา werewolf
เดี๋ยวเอาเป็นจั่วหัวคลิปเลยนะว่า werewolf รอวันหอน
หมาป่ารอวันหอนด้วย
werewolf หมาป่ารอวันหอน
คุณนะไม่คุ้นอันนี้
มันก็มีแบบคนอื่นแต่ว่าไม่ได้มาเป็นชื่อคลิปไง
แหวนจัด
เอาอะไรก็ได้กูไม่เอา spell อ่ะกูเบื่อ
กูขอเป็นหมาป่าใช่ไหม
ได้ก็ถ้าผมตายผมบวชพี่คนแรกอ่ะ
ขอเป็นหมาป่าด้วย
ทุกคนหลับตาครับ หมาป่าลืมตาครับ
Wolf ฝั่งหมาป่าเลือกกำจัดผู้เล่นได้1คนในคืนนั้นหากลูกหมาป่าถูกกำจัดจะเลือกกำจัดได้2คนในคืนถัดไป
หมาป่าหลับตาครับบริการลืมตา
บอดี้การ์ดเลือกปกป้องผู้เล่นได้1คนเพื่อไม่ให้ถูกกำจัดแต่ไม่สามารถปกป้องซ้ำติดต่อกันได้
บริการหลับตาครับ
Seer เลือกตรวจสอบผู้เล่นได้1คนในคืนนั้นว่าใครเป็นคนดีหรือเป็นหมาป่า
เสียหลับตา
Spellcaster เลือกผู้เล่นได้1คนห้ามพูดในวันถัดไป
คนลืมตาครับ วิธีขยับตอนหมาป่าเลย
พี่เปิ้ลหลับตานานแล้วเนี่ยลืมตาตั้งแต่ตอนแรกวะเนี่ยหรือว่าไม่ได้ลืมเลย
เอาจริงแล้วเอากูก่อนตอนที่บอกเขาบอกว่าหมาป่าลืมตามันมีเสียง ตานี้ไพ่มีสิทธิ์อาจซ้ำได้
ผมว่าไม่ขอตัวเข้าใหม่
โทษครับ
แต่ถ้าให้ผมจับจังหวะนะผมว่าพี่ติ๊กเนี่ยเป็น Seer
เสียรังสิต
ไอ้นี่หมาป่าแล้วยิ้มสยองแม่หมาป่า
ไอเกมหมาป่าแน่นอน
ถือว่าคนดี
ถ้าเวลามันยิ้มอย่างเงี้ยเวลามันยิ้มเขินๆเนี่ยหมาป่า
พี่คิดว่าผมคนไม่ดีพี่ก็ลองส่อง
กูไม่ใช่เสีย
ผมว่าผมแล้ว Academy ที่ผมคิดว่า
อะไรอ่ะ
อะไรอะใครเนี่ยพี่กูว่าผมยากเลยวะล่ะจะได้จบๆเลย
ผมคิดว่ารอบนี้มัน beautiful
มึงจะเอาหลักการกับเขาอีกแล้ว
ไอ้เจ้าเป็นคนดีไหม
ผมคนดี
ริวอ่ะ
คนดี
พี่ติ๊กอ่ะ
คนดี
ทำไมต้องขำก่อน หมดอ่ะทำไมต้องขำก่อนคนดี
ตอนนี้เปิ้ลพูดมากเลย
หมาป่าเขาพูดมา
ผมฝาก spell หน่อยครับ
spell ผมเกมจบเลยนะ
กูพยายามพูดได้น้อยที่สุด มึงฆ่ากูไม่ได้หรอกหมาป่าบอก
นี่ฆ่ากูไม่ได้นะเกมแรกก็ฆ่ากูไม่ได้อ๋อรู้แล้ว รู้แล้ว
ฆ่ากูไม่ได้
นี่ก็ร้อนตัวจัดเลยตอนแรก
ครับทุกคนหลับตา หมาป่าลืมตาครับเดี๋ยวฆ่ากูอีกนะไอ้สัส ชี้นะครับ
มันฆ่ากูนี่หว่า
หมาป่าหลับตา บริการลืมตา
ไม่ได้แดกกูหรอก
บริการหลับตาเพียลืมตา เพียหลับตา สเปลลืมตา โอเคครับ คนลืมตาครับ
ไอ้ตำรวจไม่ติด
กูว่าอะไรเหี้ยฆ่าแต่กู อ่อนตาย แม่กูไม่ได้เล่นเลยเหี้ยให้กูได้พูดหน่อยดิ โอ้ ดูเป็น hunter ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เล่นเลย
แต่ผมรู้แล้วใครเป็นหมาป่าผมส่องถูกคนด้วย
ไป
อีเหี้ยอ้วน
ใช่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 
นี่
ไม่ต้องกลัว ถ้ามึงเปิดตัวมึงไม่ตาย
ผมก็ช่วย
ผมเปิดตัวบริการต้องเอาผมมาตาหน้าพี่หมาป่าหมาป่าไอ้ใจเกมหมาป่าแน่
แล้วพี่อาร์ตอะไร
ประชาชน
หน้าหากูเลยมึงอ่ะ
ยาประชาชน
โดนใบอยู่
ยาประชาชนหน้าหมื่น
โลนายแน่ใจนะ
แน่ใจ
แต่กลัวมันเป็น
แน่ใจว่าโลนายเป็น
ถ้ามึงบอกว่ามึงเช็คอ่ะกูกลัวมันเป็นลูกไง
ไอ้จริงผมไม่ควรเปิดเผยตัวด้วย
ขยันทำท่าด้วยดิ
ผมว่าเขาประชาชนไอ้เกมหมาป่า
แต่เกมแรก
แต่เกม
กูยังแน่นอนกูกลัวโดนพุ่งเตะออกกูเลยต้องป้องกันตัวเองไง
ไม่ผมเหมือนหมาป่าตรงไหน
และอาร์ตรู้สึกจะสนับสนุนเกมเลยนะ
ขี้เกียจหน้ามึงไม่ออกไอ้สัตว์ฟันออกแล้วล่ะ
หมดเวลาครับ
ไอ้เกมหมาป่าแน่แต่ผมไม่รู้ว่าตัวแม่หรือตัวลูก น่ากลัวนะถ้าโหวตตัวลูกออกอะ
หลุดใช่ไหม
เข้า
หลุด mini heart นิดนึง
mini heart
พูดเถอะ
เดี๋ยว
เอางี้ดีกว่าเกมหน้าถ้าลมตายแสดงว่ากู
ใช่ผมเปิดเผยตัวตนอ่ะวันนี้คนที่เป็นบริการจริงๆอ่ะ
จริง
ขยันพูด
มันในนี่ได้ไง
ไอ้เหี้ยเนี่ยขยันทำท่าไอ้สัส
3 2 1 วนครับ วันนี้ไม่มีใครโดนประหาร
ก็รอดูผมตายคืนนี้แล้วกันพี่ไม่มีใครเชื่อ
วันตา ตาลืมตา บริการลืมตา
ครับบริการหลับตาเตียลืมตา เตียหลับตาสเปลลืมตาครับ โอเคครับทุกคนลืมตา วันนี้นะครับมีพี่ติ๊กตายครับ
ว่า
นั่นไงต้องโดนใบครับ
กูคือบริการ
หรือว่าข้างๆกันจะเป็น
ผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่ ถ้าผมเป็นหมาป่าผมว่าผมเนียนกว่านี้
ผมเป็นเซียจริงผมส่องไอเกมหมาป่าพี่ติ๊กก็เป็นคนดีรอบนี้ผมส่องพี่ติ๊ก
ใครก็พูดได้ตัวเองเป็นเสีย
ก็ไม่มีใครฆ่า
ผมบอกผมเป็นประตูน้ำแต่มีคนเชื่อ ผมคิดนะไอ้นี่โดนใบแล้วติ๊กตาย ว่าไอ้ริวมีสิทธิ์ได้เหมือนเดิมแต่ทีเนี้ยตอนนี้สงสัยไอ้ริวกับไอ้เกมอยู่ที่ว่าใครจะเป็นลูกใครจะเป็นแม่
ไอเกมมันเป็นแน่ๆผมยืนยันเลย
นั่นก็เอาชัวร์ๆก่อนแล้วกัน
ผมว่าไอ้ริวเป็นตัวแม่ถ้าจะโหวตไอ้ริว
เลื่อยริวแล้วกัน
ไม่ผมอะเป็นสเปล
สเปล
ผมเป็นคนใบ้พี่อะเกมแรก
แต่ถ้าพี่ต้องเป็นคนดีเขาจะใบ้ตัวเองเขาจะโดนใบ้ทำไมวะถ้าเขาเป็นสเปลมันจะเหลือแค่ประชาชน เซียแล้วก็ไอ้ริวอะเป็นคนดีนะแต่เอาไอ้เกมออกก่อนก็ได้
ตอนนี้เอาไอ้เกมก่อนเอาไอ้เกมแล้วต่อไปไอ้ต้องน่าสงสัยไอ้ริวเดี๋ยวไว้ก่อน
ไว้ริว
คืนนี้ผมขอโหวต
3 2 1เชียร์ เกมในฉากเกมที่ทำอาหารแก้ตัวไหม
นี่ครับไม่ใช่ผม
ผมเป็นหมูป่า
ไม่รู้อีกเหรอ
ไม่เป็นไรครับ
ที่พูดมากที่ผายเลยใส่ร้ายคนอื่น
เสียงแม่งก็น่ารักเลย
เหี้ย
บีบไข่
ใส่ร้ายกู
แล้วมึงเป็นหมาป่าเปล่าอ่ะ
ก็คิดดี
ๆโคตรปลอมเลย
แก้ตัว
มีใครเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
แก้ตัว
ไม่เปลี่ยนครับงั้นเกมโดนประหาร
คุณคือ
แม่หมาป่า
หมายแม่งหมันกู
หลับตาครับ ตาลืมตา หลับตาได้ หมาป่าหลับตาครับเรียนลืมตาครับ เรียนหลับตาเปลลืมตา ทุกคนลืมตาครับ ดิวตายนะโดนไป
ยานเหลือเราเป็นคนดีสองคนแล้วพี่
ใครครับใคร
ครับ เป็นสเปลง่ายเลย
เอาละ
พี่อาร์โดนใบใช่ไหม
ต้องเล่นแล้วเขารู้แล้ว โอ้ไม่ต้อง เอ๊ะบริบท
ไอ้ตอกแกตัวด้วยดิ
มันตันแล้ว
ไปเวยอมรับ
อ่ะต้องเปิดเลยครับคุณเป็น
ทาดา
โอ้ลูกหมาป่าครับ เกมนี้ประชาชนชนะครับ ชนะโดยกูไม่ได้เล่นเฮียเลย เอาจริงป่ะ
เกมไหม
เอาจริงป่ะ
ประชาชนเข้ารอบ
ผมคิดเลยนะถ้าเกมนี้กูตายนะไอ้ที่เกมแน่เลยฆ่ากูแล้วก็จริงๆไอ้เหี้ยมันเป็นหมาป่าจริง
หมาป่าลืมตา หมาป่าหลับตา บริการลืมตาครับ บริการหลับตาเตียลืมตาครับ เตียหลับตาเบลลืมตา ทุกคนลืมตา
ปวดเหี้ยเกมหมดเลยได้ปะ
ทำไมมันไส้
ไม่แม่งขยับพระก็ได้ยินเสียงพระมันอะกึกแกกกึกแกกขยับที่อะไรบ่อยๆตั้งแต่ตำแหน่งแรกแล้ว ตั้งแต่หมาป่าแล้วแม่งก็กึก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 
พี่ติ๊กพูดอะไรหน่อยครับพี่
ได้บทบาทไม่ค่อยดีทำเหี้ยก็ไม่ได้เหี้ย
ไม่ดีก็เป็นหมาป่า
กูคือประชาชนไม่ค่อยดีใจเลยบทบาทเนี่ยกูคือประชาชน
เปิดเลย
ย้ายไปอะไรครับ
เปิดอะไรก็ได้นะเกมได้ดู
ถ้าบอกไปนี่ทุกคนรู้เลย
ถ้าบอกก็รู้
บอกก็รู้
ผมเป็นองคุลิมานครับ
เร็วเป็นไร
คนดีครับ
ทำหน้าที่อะไร
พี่เปอร์อะ
ทำหน้าที่
กูดีเหี้ย
บทบาท
เฮ้ยมันจะมี2คนได้เลยเหรอ
ดีสุดๆจะเป็นไรได้วะพี่
กูดีสุดอะแล้วต้องล่ะครับต้องเป็นอะไรครับ
ผมเป็นคนดีรับประกันว่าเป็นคนดีแน่
ทำบทบาทเลยครับ
รับประกันอีกแล้วผมว่ามีความรู้สึกว่าไอ้เกมแม่งจะเป็นหมาป่า
ลูกหรือแม่
ไม่รู้
โหวตเลยไหมล่ะเกมแรก
น่าจะเป็นเหรนหมา
ตัดตัวละครไปเลย
ยังไม่โหวตหรอกแต่ถ้าผมตายอ่ะแม่งแน่นอน
แต่มึงพูดมากแต่มึงกำลังจะตาย
พี่อะไร
ไอ้เกมเป็น
เอาเหี้ย
แม่
เอาเวลาเปิดซิงสักการะ
เอาก่อนไหมล่ะ
แต่กูบอกไว้เลยนะกูบอกใบ้ไปแล้วนะว่ากูคือองคุลิมาน
คืออะไร
อะไร
เฮียนี่ไม่ได้เรียนมาพุทธ
อ๋อ
เฮ้ยแต่ถ้าโหวตไอ้อาร์ตฆ่าได้2คนเลยนะ
งั้นถ้าพี่อาร์ตเขาพูดใบมาขนาดนี้ก็ต้องโหวตไอ้เกม
เออ
เอาพี่อาจจะเป็นก็ได้
เอาแล้วแต่
เชื่อเรื่องขยับพากูหรือเปล่าล่ะ เรื่องการขยับพ
านี้กูเชื่อเรื่องขยับพามึง
เอาดิ
กูเป็นประชาชนกูเชื่อพวกนี้หมดอ่ะ
เกี่ยวอะไรขยับพระ
ไอ้เหี้ยก็เสียขยับพา
เหี้ยก็แสดงว่ามึงไม่เชื่อเรื่องพญานาคเลย
เอาเด็ก
โหวตก่อนเลยเกมแรก
ก่อนว่ามันมองใครเป็นคนไม่ดีอ่ะผมมองไอ้เกมอ่ะ
นะบอกไอ้เกม
ไอ้เกมครับ
มึงแก้ต่างดิ
ไม่ต้องแก้ตายซะไม่อยากให้เล่น
ไม่ใช่ก็เหี้ยแล้ว
เปิดเลยโอ้โห เห็นไหมเราเชื่อเรื่องพญานาคบอก
โอ้ยไอ้เหี้ยทำไมมึงได้บ่อยอย่างเลยวะ
ไม่
แป๊บนึงนะถ้าแม่งโผล่มาแล้วอ่ะมีสิทธิ์อาจเป็นซ้ำอีกคนหนึ่งนะ
ไม่แต่ผมว่าพยานไม่ใช่
คนหลับตาครับ หมาป่าลืมตา หมาป่าหลับตา บริการลืมตา บริการหลับตาเตียลืมตา เตียหลับตาเบลลืมตา คนลืมตา คืนนี้ไม่มีใครตายแต่พี่อาร์ตโดนไล่
ใครปกป้องถูกวะ
จะเป็นใครพี่
แม่
ตัวอีกแล้ว
จะเป็นใครวะพี่
เห็นปะเกมแรกอะผมบอกแล้วว่าจะเอาเชื่อเรื่องขยับผัก
ผมบอกเลย
ว่ามันมองหาหมาป่าเลยต้องขยับผัก ใช่มันหาพวกอยู่ แม่งกอกแจ๊กกอกแจ๊กเลย ผมวิเคราะห์มาก่อน
ผมขอพูดเลยหมาป่าเหลือตัวเดียวได้พี่ ผมเป็นบริการผมปกป้องพี่มีคนฆ่าพี่เว้ย
ถ้าฆ่ากูมีคนเดียวที่หมั่นไส้กูมากๆว่าพี่
ผมยืนยันว่าโลมเป็นคนดีเพราะว่าผมดูโลมแล้ว
อ๋อเสีย
โอเคถ้ากับว่าตอนเนี้ยมีสองคนเอ๊ะนี่ก็น่าสงสัยอยู่แต่ลืมมันไม่พูดนะ
เงียบไม่พูดเลยอ๋อโดนใบว่ะ
ไม่ ดูถ้าสมมติปกติพี่ติ๊กอะเขาเป็นบริการเขาจะพูดแบบเฮ้ยไม่มึงฆ่ากูไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เขาเงียบ
บทบาทคนน้อยด้วยพี่ยังไงคืนนี้ผมก็รอดถ้าคืนนี้ผมปกป้องตัวเองแน่นอนเพราะรู้แล้วว่าผมเป็นบริการ
น่าเดี๋ยวกูรู้ใครเป็น spy caster ไอ้เหี้ยนี่
เขาไม่อยาก spell อ๋อเอาผสมกันระหว่าง spell กับ
ถ้าชุ่มคอกูเชื่อไว้แม่ง
ไม่แต่ว่าไม่ใช่ผมว่าพี่อาร์ตน่าจะเป็นองคุลิมานตามที่เขาบอก
องค์ก็คือ
แม้แต่ถ้าเราโหวตออกเขาเลือกไปคนหนึ่งให้เขาเลือกพี่ติ๊กเรายังมีโอกาสชนะแล้วพี่ ถ้าเขาเป็น hunter จริงๆอ่ะ
หยุดเถิด
ถ้ามันเป็น hunter มันสามารถฆ่าได้อีกสองคน
โดนใบแล้วโดนไล่ออกด้วย
เอาไอ้อาร์ตไป
เฮ้ย
3 2 1เชียบ เสียงอาชันนะครับพี่อาร์ตนะครับ เป็นรัฐประหารแก้ตัวครับ
ผมอ่ะ
เป็นใบ
พูดได้ผม
เป็นไม่
ไม่แต่ผมซับให้อ่ะ ผมอ่ะ ไม่ใช่ ผมเป็นฆาตกร
เดิน
เบาๆอ๋อหยุดเถอะอานนท์กูคือองคุลิมาน แต่บวชให้พี่เพื่อให้พี่ฆ่าหมาป่าไงถ้าพี่เป็นองคุลิมานจริงอ่ะ
ทำเพื่อทีมพี่ตายเพื่อทีม
จะเปลี่ยนผลโทษไหมครับ
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
แต่มีคนโหวตตามน้ำผมมีเล็งไว้อยู่อ่ะ
งานประหารครับเป็นอะไร
3 2 1ปึ๊บอีกทีหนึ่งประหารย้ำ เปิดซะ
ชุดเดิมชัวร์
ผมอ่านไม่ออกครับ
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
hunter ครับ
โอ้ยอย่าเลือกฆ่าใครคนหนึ่ง
แล้วแต่พี่แล้วชนะแต่ไม่ชนะอยู่ที่พี่เลย
แต่ถ้าเอากูไปทีมหมาป่าชนะแน่นอน
ผมเอา
พี่ต้องฟังจากวิเคราะห์นะ
ผมขอเลือก
ลมบอกลมเป็นบริการดต้องบอกเป็น seer
พี่ต้องยืนขึ้นแล้วพี่ก็หมดเลย
ฆ่าทิ้งเลย
โอ้ยฆ่าทิ้งไม่พอเจ็บอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ยยังต้องเจ็บอีกเลย
ถ้าไอ้นี่เป็นบริการไอ้นี่เป็น seer พวกมึงสามคนทีนี้ก็จะเหลือ spell แล้วก็
ประชาชน
ลูกหมาป่ากับประชาชน
ไม่มีปากไม่มีเสียงกู character กูชัดเจน
น่าจะเดรัจฉานสัตว์ งั้นผมขอ
ตัดเรื่องส่วนตัวเลย ไม่ใช่อยากตีกู แล้วไม่ใช่แต่คิดในใจตีหาเว้ย แต่เรื่องส่วนตัวเลยเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวเลยเหี้ย
อันนี้ชอบอันนี้ได้อันนี้ได้
เอาความเป็นจริง
โอเคเพื่อน
เอาพนันกับกูดีกว่า
ไม่เอา
เราพนันเปล่า
ถ้าพนันเนี่ยเดี๋ยวกูตีนะ
ถ้ามึงตีกูถ้ากูเป็นหมาป่าให้มึงตี4 ทีเลยเอาเปล่า
โอ้โห
เอาตามเกมเอา
นั้นแล้ว
เลือกเลยพี่อาร์ต
ไอเกม
ตายแล้ว
ไอเรียว
ไป
เรียวโดนยิงครับเรียวเป็น
ใช่
ประชาชนทำงานดีมาก ไม่รู้ว่าต้องโทษใครโทษที่หมาป่าเลยขยับขยับคอ
อุ้ยลืมมึงเลยว่ามึงเป็นหมาป่าเหี้ย
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมันเป็นสองรอบแล้วที่ผมคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรป่ะแม่งขยับหางเงี้ยหาเงี้ยตอนแรกตอนหาพี่อาร์ตใช่ป่ะผมคิดว่าพี่อาร์ตเป็นแต่มันก็หันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเงี้ยไอ้เหี้ย2-3 ทีกูไอ้เหี้ยเกมขยับ
ไม่แล้วตอน hunter ที่บอกว่าหลับตา hunter ไม่ต้องลืมตาใช่ป่ะ
โอเคครับก็สำหรับเกม werewolf วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะเป็นบอร์ดเกมอีกคลิปหนึ่งก็ฝากติดตามช่องมาด้วยครับกดไลค์กดแชร์เข้ามาดูแล้ว
พวกเราให้ทุกช่องทางหน่อยนะครับ
เข้ามาดูแล้วกดไลค์ให้หน่อยนะครับผมโอเคครับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม
ครับ
อีกเกมไหมล่ะ